กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ วันพีชนะฮะอีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าเล่นมาอีกแล้วครับ store ไทย นะฮะใครไม่เคยเล่นก็ลองดูนะฮะ อ่า มุดมาใน store ไทยอีกแล้วครับท่านนะฮะ นี่ก็น่าสนใจมากสำหรับคนที่ชอบวันพีชนะฮะ เวอร์ชันนี้ผมก็ ไม่เคยเล่นนะ เนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเวอร์ชันตัวผอมๆเนี่ย อันนี้แบบ เออน่ารักหน่อยนะอันนี้ออกจะน่ารักน่ารัก เนี่ย ฉากก็สวยดีนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ล่าสุดนะฮะโอ้โหเซิร์ฟเวอร์มีสองร้อยหกสิบเซิร์ฟเวอร์แล้วนะ อ่ามันเปิดจริงแล้วนะฮะแต่ว่าอย่าลบเกมนะฮะลบเกมแล้วจะหากลับมาโหลดชื่อเดิมนี่หาไม่เจอนะฮะ ว่ามันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนะครับผมเกมพวกแนวนี้นะฮะหนีลิขสิทธิ์ เนาะประมาณนั้น ยังไงก็ ฝากร้านเติมเกม OverTopup ด้วยนะฮะใครจะเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้การ refund นะมีทั้ง ไลน์ แอดแล้วก็อ่าเพจนะฮะลิงก์ก็ปักไว้ข้างใต้แล้วนะฮะผมใต้ description นะฮะ กดแสดงเพิ่มเติมได้เลยถ้าใครต้องการเติมเกมนะฮะตอนนี้อัน December นะฮะโปรโมชั่นดีมากนะไปดูได้ที่เพจเลยครับขอพี่ก็ดูได้หรือว่าจะดูใน Discord ผมก็ได้นะฮะ โปรโมชั่นผมมีนะครับผมก็ยังไงสะดวกตรงไหนก็ ไปได้เลยจ้านะฮะ ใครเติมแล้วขอบคุณมากอ่าขอบคุณแทนบริษัทของเราด้วยนะฮะ นี่ครับผม แจกใครไม่แจกแจกไอแว่นมา <laughs> ไอแว่นที่เราเจอตอนแรกครับผม อ่ากดคูณสองได้เลยนะฮะ ผมรู้สึกว่าเกมมันไวจัดนะเนี่ยดูดิ อ่าเป็น idle นะครับผมสำหรับสาวกวันพีซโดยเฉพาะนะฮะ ใครไม่เคยได้สัมผัสเวอร์ชันนี้ โดยเฉพาะผมก็มาลองดูนะฮะ เข้า store ไทยมาล่าสุดเลยนะครับผม อ่าแจกอูซบมานะครับผม หนังกระติกเพลิงหรือเปล่า ดูว่าหนังกระติกมันชอบยิงไฟนะผม ทุกเวอร์ชันนะเนาะ นี่ครับยิงนกเพลิงสามตัวนะฮะสวยจัดนะครับผม นี่เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ idle น่ารักนะน่าเล่นน่าสะสมเลยนะผม อืม skill ก็ไม่ได้ยาก skill สวยแล้วก็เล่นแบบง่ายอยู่นะฮะ นี่ฮะ ulti ก็เกจ mana เต็มข้างล่างสีเหลืองก็ใช้ ulti ได้ทันทีนะผม ปั๊บปั๊บ รัวตึ๊ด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  ยิงปึ้มอันนี้แรงนะ อุซบยิงแรงอยู่นะฮะ ไปอย่างรวดเร็วนะฮะมันไม่สอนอะไรเราเลยนะ <laughs> จะไม่ออโต้ก็ได้นะ อ๋อยิงแถวตอนนอนนะผม มันยิงแถวเอ่อแถวละอ่าเรียงหน้ากระดานนะไออุซบนะผมเนาะ ไม่สอนไม่แจกไม่หือไม่อือด้วย โค้ดไม่มีนะฮะเกมนี้แปลกเว้ย เนี่ยเจอกับโซโลนะผม เฮ้ยโหล่วงแล้ว แสดงว่าด่านนี้มันต้องให้เราแพ้ ชัวร์เลยไม่ต้องให้เราแพ้แล้วก็ให้เราไปอัพ ตาม step นาน นะครับผม นี่มันจะมาให้อัพแล้วตอนนี้ นะเลเวลนะครับผม เราก็อัพไปตามนั้นเลยนะจ๊ะ เท่าไหร่วะเนี่ย เอ่อไหนว่าเลเวลมันมองไม่เห็นอ๋อเลเวลยี่สิบ ใส่วุฒได้ด้วย อ่า อันนี้เราอัพต่อนะครับผมพอไหมเนี่ย ไม่พอแล้วมีแค่นี้ ตังค์หมดนะครับผมไม่ใช่อะไร อ่ะเลือกสอนแล้ว นี่รับของได้ไหมโอ้โห ค่อนข้างจะแจกเพชรน้อยอยู่นะ เนี่ยทีละสิบเอง แต่บางทีก็มีทีละโอ้ยมีร้อยหนึ่งด้วยนะฮะ ทำ quest แจกนี้ด้วยนะฮะ อ่าซองจดหมายมีไหมของแจกเปิดเซิร์ฟแจกร้อยหนึ่งครับผม อันนี้อะไร sign in รับของไปนะฮะสามสิบเพชร login ตามนี้จะได้เศษจิ๊กซอว์นะสีม่วงแล้วก็ จะได้ธาตุแสง อูซบธาตุแสงเอ้ยไม่ใช่นี่ ไอ้กวางนะฮะธาตุแสง อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะแพ็คเติม อันนี้อีเวนต์ เจ็ด day มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออมามาหาทำใครเล่นจริงจังก็ลองเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยมันจะจงจะแจกทำนู่นทำนี่นะฮะ ได้คงได้ของ อ่าแล้วมีแก้วแก้วเปิดกระชาเยอะอยู่ อันนี้ก็เป็นอ่า เติมตังค์นะฮะ บูท รับไปนะฮะ นี่ได้แก้วหนึ่งอันแล้ว คานิวัลเจ็ดวันนะมีนะครับผมนี่ มาทำได้เลยนะฮะ นี่คานิวัลเจ็ดวัน อะไรฟรีๆวะเนี่ย อ๋อ ให้เลือก แก้วใหญ่ไปเลยมั้งนะนี่นะ ไม่รู้จะเลือกอะไรนะ เล่นไปก่อนแล้วค่อยมาเลือกดีกว่านะผมว่า โอ้โห ไอ้เหี้ยเสียตังค์ <coughs> เดี๋ยวมาดูกระชาตะกี้นะครับผม เปิดตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เวียนและหาที่เปิดกระชาไม่เจอ นี่ไง ไม่ใช่ดิ shop bar อ๋อ แก้วที่ผมเอามาหนึ่งแก้วนี้มันเป็นแก้วของตู้นี้นะฮะ ตู้เลือกธาตุนะฮะ เลือกสายว่าจะเล่นสายไหน อ๋อ นี่ เนี่ย ตู้เลือกสายนะครับผม ใบเดียวก็เสียวได้ อืม โคตรจะเกลือนะครับผม เอาแก้วเดียวก็เสียวได้ โอ้นี่ยังเขายังชั่วหน่อยฮะ ได้ตัว เอ นะครับผม ได้ตัว เอ ผมก็เอาไปลงสิครับผม อ่ะ มันจะเป็นเผ่าใครเผ่ามันนะ จะมีตาสัญลักษณ์อยู่นะ ดูน้อง ทาชิงิ โอ้โห ไม่ได้โชว์เลยครับ ไอ้พวกนี้โชว์ไปหมดแล้ว ไหมมีเผ่าสีฟ้าอันนี้ อันนี้เผ่าสีอ่าดาวนะฮะ ก็น่าเล่นดีนะผม โอ้โห ลูฟี่ต่อยแรงจัด ทาชิงิ โอ้โห ตีหมู่ เฮ้ย ต้องอัพทาชิงิแล้วครับผม เนี่ย ผมบอกเลยว่าเล่นเพลินจัดนะครับผม ไม่ควรพลาดนะเกมนี้ เห็นอะไร limited limited วะ มันก็ไม่แจกนี่หว่า เติมครั้งแรกนะฮะ อันนี้ ผมอัพทาชิงิก่อนนะฮะ เพิ่งเคยเห็นทาชิงิตีหมู่นะผม อันนี้ต้องใช้เพชรอันนี้นะครับห้าสิบเดี๋ยวมันคงจะสอนให้ไปไต่หอคอยแหละ เออแล้วเราก็จะไอ้นี่ได้นะ ปลดสกง skill ได้นะครับผม นี่ฮะ แค่สามตัวลูฟี่นะฮะ อูซบแจกทาชิงิแค่แรงแล้วนะฮะ ดูนะ เก็บสเปร์ โอ้โห เจ๋งมากนะฮะ นี่เขาแถมฟรีนะฮะจบด่าน ไม่รู้จบด่านอะไรครับอ่า แจกฟรีกระชาสิบใบนะฮะดูว่าจะได้ตัวกากวะ เฮ้ย มันชื่ออะไรอ่ะชิริวเหรอหรืออะไรวะเนี่ยได้ตัว S มาครับผม แล้วก็ได้ตัวคาวิชมาด้วยนะฮะ เฮ้ยนี่คุ้มเว้ย <laughs> ถ้าไม่พอใจรีครับผมไม่ยากนะฮะ เกมแนวนี้รีง่าย ก็จบประมาณด่านไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาดูดูด่านก่อนนะฮะ อันนี้ครับของแจกมาอีกนะครับผมนี่นี่นี่ แจกมาอีกนะครับผม ก็ได้อยู่นะ เอ่อ จบด่านไหนนี่แหละนะผมเล่นไปเรื่อยๆครับผมแล้วจะมี buff ด้วยนะนี่มี buff ด้วย แต่ถ้าจะเอาโอ้โห ถ้าเอาออก buff หายอ่ะ โคตรเท่เลยตัวนี้ เฮ้ยผมได้คาวิดิมาสองตัวเหรอ เอาละ เดี๋ยวเงินหมดยังอัพไม่ได้ แต่ว่าฟุบฟุบฟุบโอ้โห ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ อันนี้ตีเป้าเดี๋ยวติดพิษ ใช้ได้ครับมันครับพัน <laughs> เพลินนะฮะเล่นในในคอมจอใหญ่นะมันเพลินนะฮะ ในมือถือจอใหญ่ๆแนวตั้งก็น่าหกเจ็ดนิ้วก็น่าจะเพลินนะครับผม ก็สนุกเลยเอาเรื่องเลยครับผม ไอตัวนี้ที่ได้มาตัว เอส ตีติดพิษนี่ว่า เดี๋ยวผมจะลองอัพมันก่อนนะฮะ นี่เอาให้มัน เลเวลเต็มๆหน่อย ถ้าเลเวลยี่สิบน่าจะเก่งเหมือนกัน เฮ้ยอันนี้สนุกใช้ได้เลยครับผม อ่าลองนะครับเพื่อนคนไหนที่ไม่มีเกมเล่นนะฮะมาลอง One Piece เวอร์ชัน ด็อกแดกนะฮะ เอส ดี เล็กๆตัวนี้ดูนะครับผมนี่ก็ฝากร้านเติมเกม OTOPUP ด้วยนะครับผมเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะ เติมเกมไหนก็ใน store ไทยมีหมดเลยนะครับผม ทักไปที่เพจได้เลยนะฮะ อันนี้อีกอย่างวะเนี่ย ดาวน์โหลดอะไรไม่รู้ได้ โอ้โห ได้แก้วมาอีกนะฮะ ดาวน์โหลดอีกได้แก้วมาอีก เอา ช้าหน่อยนะฮะ <laughs> ก็มาโหลดแล้วกันฮะเนี่ยโหลดไปเรื่อยๆก็ได้แก้วมาเปิดกระชาด้วยเนาะ สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวรอผมสักครู่นะฮะโหลดมาใช้ก่อน อ่านี่ครับผม โหลดตามที่เกมแนะนำเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดกระชากันนะผมอีกรอบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปใครอยากเล่นนะฮะ ใครชอบแนววันพีชไม่ควรพลาดนะฮะ อ่าโอเค ไปเปิดกระชากันตรงนี้นะฮะ บาร์ของเรา ดูดิว่าอีกสิบใบจะได้อะไรนะฮะ โธ่ได้อาลอง เลียวมะโอเค มิสเตอร์วัน ไม่ใช่อาลองโจร คาวิดิสนะฮะโอ้โหดูดิ <laughs> ม่วงเป็นแถวเลย ตัวซ้ำน่าจะมีประโยชน์นะฮะลองนั่นดูเอาเนาะเกมก็สนุกดีครับผมมีหลายโหมดมากเลยนะ เป็นไอดอลที่น่ารักมากนะครับผม เออไม่ควรพลาดสำหรับสาวกวันพีชทั้งหลายนะฮะ ยังไงก็ขอให้เล่นเกมสนุกกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่สวัสดีจ้า